ค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ โรยบักพร้าวแล้ว หน้าตาก็เป็นตาแซ่บบ่ อันนี้เราก็จะผสมแป้งนะคะ เอาน้ำใบเตยที่เราปั่นเสร็จแล้วผสมลงไปกับแป้ง แป้ง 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 <laughs> แป้งเรามีอยู่สามอย่างที่เราใส่ลงไป แป้งข้าวเจ้า แป้งมันใส่เล็กน้อย แป้งเท้ายายม่อม เราก็จะคนให้เข้ากัน จนแป้งกับน้ำเป็นเนื้อเดียวกัน ขั้นตอนที่เราปั่นน้ำใบเตยใส่น้ำปูนใสนะคะ ก่อนที่เราจะเอาน้ำไปผสมกับแป้ง อันนี้จะกรองผสมแป้งกับน้ำเข้ากันแล้วก็กรองให้มันละเอียดเนื้อเนื้อของมันจะได้ละเอียด อันนี้เราจะกวนแบบไม่ละมือนะคะ ประมาณสี่สิบนาทีอันนี้เวลาเราสิสุก ยิ่งกวนยาก ค่ะ เขาก็ตักใส่ถาดแม่พิมพ์ไว้ให้มันเต็มเนาะค่ะ ตักจากหม้อมาใส่ค่ะ กวนแล้วแล้วเราก็มาตักใส่ถาดสี่เหลี่ยมเนาะค่ะ ตักให้มันเต็มแล้วเราก็จัดทางหน้าให้มันเรียบเนาะค่ะค่ะ เราก็จัดใส่ถาดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ถิ้มไว้จักห้าถึงหกชั่วโมงให้มันอยู่โตให้มันเป็นรูปทรง แล้วเราก็มาปาดเป็นชิ้นเนาะค่ะ เอาเกลือโรยกากบักพร้าวมันจั่งบ่อั่นเน่า เออ มันจั่งบ่เน่าเร็ว จั่งบ่บูดเร็ว บักพร้าว คันผู้ใดมีเวลานึ่งก็เอาไปนึ่งคราวหนึ่ง ข้าวปาด มันข้าวปาด
ข้าวปาดนี่แม่นปาดข้าว ข้าวปาด มันเนี่ย
ค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ โรยบักพร้าวแล้ว หน้าตาก็เป็นตาแซ่บบ่